ปล่อยลูกหลานเราออกมาก็จะไม่มายืน ตอนนี้ตราบใดที่ว่าท่านศาลยังไม่พิจารณาปล่อยลูกหลานเราเราก็จะต้องมายืนเรียกร้องความถูกต้องเรียกร้องให้ลูกหลานเราได้ออกมา
ปล่อยเพื่อนหนูออกมาหมดเนี่ยกลับกันหมดเลยเนี่ยไม่มีใครมาเลยรับรองพวกคุณอยู่บ้านนอนกันสบายถูกป่ะปล่อยออกมาสิคะ
ข้าพเจ้าหวังว่าครอบครัว คนที่ข้าพเจ้ารัก นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทุกๆท่าน พี่น้องนปช.และราษฎรทุกๆคน จะยืนเคียงข้างข้าพเจ้า ในการต่อสู้ของข้าพเจ้า ตราบสิ้นลมหายใจ หรือจนกว่าจะได้รับอิสรภาพ
ปล่อยผู้บริสุทธิ์ คืนสิทธิการประกันตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel เช่นเคยนะครับนำมาที่นี่แหละด้านหน้าศาลฎีกาถนนราชดำเนินบริเวณสนามหลวง หมุดหมายแรกของการเรียกร้องสิทธิการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีให้กับแกนนำราษฎรผู้ปราศัยผู้ร่วมชุมนุมต่างๆนะครับบางส่วนก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วภายใต้เงื่อนไขต่างๆวันนี้มีกิจกรรมหลากหลายมีสถานการณ์เกิดขึ้นมากมายด้วยนะครับมีสัญญาณแปลกๆทำให้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมตรงนี้แหละก็เป็นกิจกรรมของเขานะครับอยู่หยุดขังของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมวันนี้ที่ขุนแก้วรอริน channel นำท่านผู้ชมมาดูวันนี้ก็เป็นคืนที่3ที่จะนอนค้างคืนแล้วนะครับวันที่2คืนที่3เนี่ยอยู่หยุดขัง ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นประตูหนึ่งประมาณนั้นนะครับด้าน หน้าศาลมาทางทิศเหนือว่าอย่างนั้นแหละ ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็จะเป็นกลุ่มแกนนำหลักๆก็จะเป็นนี่แหละคุณเบญจาอะปันนะครับนี่ก็เป็นเพื่อนๆนักศึกษาเขานะครับเข้าใจว่าอย่างนั้น เยาวชนคนรุ่นใหม่นักศึกษาธรรมศาสตร์ วันนี้ความจริงเขาจะมีกิจกรรม เซอร์ไพรส์อะไรต่างๆด้วยประกาศผ่านเพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ Facebook เนี่ยก็มีโครงการร่วมลงชื่อ ส่งจดหมายต่างๆเขียนจดหมายถึงผู้มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการให้สิทธิประกันตัวไม่ให้ประกันตัวนะครับของกระบวนการยุติธรรม ทางการเมืองไทย นะครับของการเมืองไทยตามป้าย ที่ท่านผู้ชมเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นะครับไม่ได้ซูมไม่ได้เจาะเข้าไปเท่าไหร่ เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ปักหลักนอนค้างแรมค้างคืนของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม วันนี้มีสัญญาณแปลกๆอย่างที่ว่าเรียกว่าสถานการณ์ไม่ปกติ กลุ่มนักศึกษาแนวร่วมธรรมศาสตร์ก็เลยยุติประกาศงดจัดกิจกรรมเลยนะครับนะก็เป็นคุณไพศาลจันปาน ก็เป็นตัวยืนหนึ่งเหมือนกันคนหนึ่งของพลเมืองโต้กลับทางด้านนู้นประตู2นะครับเดี๋ยวก็ตามไปดูจะสลับสับเปลี่ยนกันแหละวันนี้2ประเด็น2กลุ่ม ประเด็นสอดคล้องกันประเด็นเดียวกันนั่นแหละเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับนักโทษทางการเมืองว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือให้กับแกนนำราษฎรหรือให้กับแกนนำเยาวชนคนรุ่นใหม่ผู้ปราศัยระหว่างพิจารณาคดี น่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเยอะแยะแปลกๆวันนี้ใช่ไหมล่ะครับมันก็จะเป็นเหตุให้แนวร่วมธรรมศาสตร์ได้ประกาศยุติกิจกรรมไปนะครับนี่ก็ตัดมาดูทางปีกด้านหน้า ประตูหน้าป้ายศาลฎีกาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนแหละชนะสงครามสน.ชนะสงครามเจ้าของพื้นที่นะครับบริเวณนี้ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับตัดไปตัดมาระหว่างยืนหยุดขังของพลเมืองโต้กลับหมุดหมายแรกของการเรียกร้องการประกันตัวให้กับแกนนำราษฎรแล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ เนี่ยก็จะเดี๋ยวจะเทียบเวลาให้ดู ก็จะใกล้เวลาแล้วเขาเริ่มกันแน่นอนแหละ 17:30 น.โดยประมาณ ยืน1ชั่วโมง12 นาทีสิ้นสุดที่ 18 นาฬิกา 6 โมงเย็น 6:42 นะครับเนี่ยก็เป็นคุณพันศักดิ์ศรีเทพ เนี่ยก็จะเป็นคุณป้านะครับเนี่ยมาหลายวันแล้วเดี๋ยวฟังท่านสื่อสารอะไรหน่อยนะครับ
พิพากษา ให้ผู้พิพากษาคืนให้กับลูกหลานเราได้แล้วนะคะ สงสารหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ เวลาเนี้ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาทุกข์ทรมาน เอาลูกหลานเราไปขัง70 กว่าวันแล้วสงสารได้โปรดท่านศาลได้โปรดพิจารณาปล่อยลูกหลานเราเถอะ สงสารขอความเมตตาจากท่านศาลเถอะพิจารณาให้ปล่อยได้แล้ว พวกพี่ป้านะอาจจะได้ไม่ต้องมายืนลำบากกันแบบนี้ จะได้ไม่ต้องรบกวนเจ้าหน้าที่ก็ด้วย
นะครับคุณป้าท่านนี้เดี๋ยวมีโอกาสขุนแก้วรอริน channel ก็จะไปพูดคุยกับ แกอยู่แล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามที่ไปที่มาเจตนารมณ์อะไรของแกนะครับของคุณป้าเข้าใจว่าชื่อป้าแหม่มหรืออะไรเนี่ยเห็นเขาเรียกกัน เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆป้ายข้อความต่างๆนะครับเนี่ยก็จะเป็นปล่อยนักโทษการเมืองที่เขาอธิบายว่าอะไรล่ะการชุมนุมเคลื่อนไหวทางการเมืองโดนคดีไม่ว่าจะเป็นอาญามาตรา112 116หรือว่าคดีพรกชุมนุมพรบชุมนุมพรกฉุกเฉินว่าด้วยโควิดพรบ ควบคุมโรคอะไรต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองเขาก็เรียกว่านักโทษทางการเมืองคดีการเมืองอย่างนี้นะครับ คุณพันศักดิ์ศรีเทพเนี่ยก็คือ หน่วยปฐมพยาบาลอาสาที่คุณแหวนจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรำลึกแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ของเรียกว่าวีรชน6ศพวัดปทุมวนารามเมื่อปี 2553 ที่ถูกทหารล้อมปราบล้อมฆ่าด้วยกระสุนจริงนั่นแหละครับนี่วัดไข้แจกแอลกอฮอล์แปะสติกเกอร์เพื่อระบุตัวตนเขาจะมีบัตรคิวนะครับ
เป็นห่วงเรื่องลงทะเบียน ถ้าไม่ลงทะเบียนมาไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ มาได้มาเถอะค่ะมา มาช่วยกันไม่ลงทะเบียนก็มาได้นะคะ
นั่นแหละครับคุณป้าก็ได้ลำดับที่2เขาให้ลงทะเบียนผ่านเพจพลเมืองโต้กลับอย่างที่นำเรียนผ่านไลฟ์สดหลายๆครั้งนะครับเนี่ยก็เริ่มยืนกันแล้ว คนก็จะจำกัดแล้วนะวง 20 คนแล้วในล็อกหน้าป้ายศาลเมื่อสักครู่นี่ที่ลงทะเบียนไม่ทันหรือว่าอะไรยังไงก็มาร่วมกิจกรรมแบบคุณป้าเมื่อสักครู่บอกนะครับท่านก็มาโอ้ลงก่อนเพื่อนนะได้ลำดับที่2มาทุกวัน น่าจะทุกวันนะครับทุกวันที่เรามาก็จะเห็นขุนแก้วรอรินก็ไม่ได้ค่อยได้มาทุกวันนะครับวันไหนว่างๆก็ค่อยมามีประเด็นมีวาระน่าสนใจก็ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ ดูได้ฟังผ่าน channel ขุนแก้วรอริน channel นี่แหละครับเนี่ยก็เป็นรูปภาพคุณรุ้งปนัสยา แกนนำที่อดข้าวประท้วงด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะเริ่มยืนกันแล้ว วันนี้ก็เป็นการยืนวันที่34 35แล้วล่ะครับส่วน เนี่ยก็จะตัดภาพมาเรื่อยๆ ของกิจกรรมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก็จะเห็น การปักหลักนะครับนี่ก็จะมีการลงทะเบียนด้วยนะลงทะเบียนเพื่อที่จะ ล่ารายชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเวลาทางนั้น ยืนหยุดขังของพลเมืองโต้กลับก็เริ่มไปได้แล้ว5นาที10นาที เนี่ยก็มีเจลแอลกอฮอล์ลงทะเบียนลำดับต่างๆเพราะว่าร่วมลงชื่อ ทักท้วงความอยุติธรรมอย่างนี้นะครับกิจกรรม อยู่หยุดขังปักหลักนอนค้างแรมที่ หน้าศาลฎีกานะครับส่วนพลเมืองโต้กลับฝั่งนู้นเขาก็จะมายืนทุกตอนเย็นนะครับถ้าไม่ได้รับการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ยุติ กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวจะตัดเวลามา เพราะว่า ก็อยู่จนเขาจะหยุดนั่นแหละนะครับเห็นไหม18 นาฬิกาเท่าไหร่ล่ะ35 40 นาทีแล้วนี่เพราะเขาจะเลทมาหน่อยใช่ไหมล่ะครับก็เหลืออีก5 นาที10 นาทีโดยประมาณก็จะสิ้นสุดกิจกรรมของยืนหยุดขังทางนู้นแล้วส่วนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนี่แหละก็คือ ขอบรั้วประตูศาลทางทิศเหนือนะครับนี่ก็ ขุนแก้วรอรินก็เดินมาให้ดูบรรยากาศ ก็มีการอะไรแปลกๆด้วยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป ดูด้านหลังอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูบรรยากาศกัน ก็จะ วันนี้ยุติกิจกรรมไป เพราะว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติเขาใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมความจริงจะมีกิจกรรมนอกเหนือจากปากหลักค้างแรมแล้วก็จะมีกิจกรรมช่วงเย็นเอาดูบรรยากาศ
ทำลายชาติไปคุณไม่นึกถึงพระเจ้าตากสินบ้างเหรอ
ความวุ่นวายหน่อย
ความทุกข์ยากพระองค์ท่านชีวิตเลือดเนื้อ
ฝากให้ไปให้ศาลปล่อยเพื่อนพวกหนูออกมาได้ไหมคะจะถึงไหม
ผืนแผ่นดินเนี้ยกับชาวไทยเราเนี่ย
เนี่ยถ้าปล่อยเพื่อนหนูออกมาหมดเนี่ยกลับกันหมดเลยเนี่ยไม่มีใครมาเลยรับรองพวกคุณอยู่บ้านนอนกันสบายถูกป่ะปล่อยออกมาสิคะ นักสู้อะค่ะ
นั่นแหละครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดู ที่ไปสอบถามนะครับคุณแก้วรอรินไปสอบถามตำรวจเขาก็มาดูว่าเขียนป้ายข้อความอะไรกันหมิ่นเมที่จะผิดกฎหมายไหมโดยเฉพาะอาจจะละเมิดเบื้องสูงหรือเปล่านะครับแล้วก็มานั่งกันด้านหลังเรียกว่าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ดังนั้นก็สร้างความตื่นตระหนกเพราะว่าแนวร่วมธรรมศาสตร์ประกาศว่าจะมีกิจกรรมตำรวจก็มาเยอะพอตำรวจมาเยอะมวลชนก็มาเยอะเริ่มจะวุ่นวายอ้าวทางนี้ก็ดูไม่เข้าท่าเข้าทีแล้วก็ยุติ การจัดกิจกรรมที่ว่าเหมือนจะมีลักษณะเซอร์ไพรส์ไปก่อนนี่ง่ายคุณเบญจาอะปันนะครับที่ไป ที่สยามไบโอไซแอนซ์กับคุณเพนกวินพริชวารักษ์นะครับคุณเพนกวินตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำอยู่อดข้าวประท้วงในเรือนจำมาแล้วนี่โอ้หลายวันแล้วนะของคุณเพนกวินเองนี่เกิน1 เดือนมาแล้ว น่าจะประมาณ43 44 วันแล้วคุณรุ้งก็29 30 วันแล้วนะครับรุ้งปนัสยาอดอาหารเหมือนกัน วันนี้ก็จะมี เรื่องราวทางพลเมืองโต้กลับก็จะสื่อสารอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยก็คือให้ดูของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนาะ น่าตัดกลับมาทาง ยืนหยุดขังก็จะสิ้นสุดแล้วแหละเพราะว่ามันจะยุติ สิ้นสุดครบเวลาแล้ว1 ชั่วโมง 12 นาทีเดี๋ยววันนี้คุณ อย่างที่ขุนแก้วรอรินนำเรียนท่านผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือว่ามีวาระที่ มีคุณตี้พะเยาไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวด้วยข้อหา112เหมือนกันโอ้3คดีไม่ได้ประกันตัวเพราะ คดี1 ใน 3นะครับก็คือที่วงเวียนพระเจ้าตากสินมหาราชเรียกว่าวงเวียนใหญ่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับไม่ได้ประกันตัวคุณฟ้า-พรหมศรนะครับก็เป็นการนำสำคัญถูกจับถูกควบคุมตัวถูกขังมานานแล้วเหมือนกัน คุณฟ้า-พรหมศรวีระธรรมจารีสื่อสารออกมาจากในเรือนจำคุณตี้พะเยาถูกจับไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวแล้วนะครับ112ปราศัยที่วงเวียนพระเจ้าตากสินคุณฟ้าส่งสารออกมาถึงคนข้างนอกด้วยก็เอามาให้ดูผ่านคุณพันศักดิ์ศรีเทพที่จะอ่านให้ฟังนะครับ
นะครับเป็นคำแถลงของ ฟ้า-พรหมศร วีระธรรมจารี ข้าพเจ้านายพรหมศร วีระธรรมจารี และบรรดาสหายร่วมอุดมการณ์ ได้เรียกร้องประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นภายในชาติ เพื่อให้อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนั้นเป็นของประชาชน จะเป็นทางที่จะนำพาชาติไปสู่การพัฒนาอย่างมั่นคงสถาพรเช่นนานาอารยชาติ ในสภาวะเหตุการณ์บ้านเมืองในยุคปัจจุบัน ที่คณะรัฐบาล นำโดยนายประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่สามารถบริหารจัดการสิ่งใดๆได้ อันเป็นเครื่องชี้วัดให้เห็นแล้วว่า ประเทศไทยเกิดสภาวะย่ำแย่เพียงใด จากเหตุการณ์วัคซีนโควิด -19 ที่เกิดความล่าช้าและไร้ประสิทธิภาพ ปัญหาประชาชนมีหนี้สาธารณะมากขึ้น ช่องว่างทางชนชั้นที่บังเกิดความเหลื่อมล้ำเป็นลำดับ คนหันมาหาเงินทางลัดผ่านการกระทำผิดต่อกฎหมาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมามากขึ้นจนน่าตกใจ แต่การบริหารจัดการใดๆจากคณะรัฐบาลเผด็จการ ก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องหรือตรงจุดเลยสักครั้งเดียว ที่ผ่านมา บังเกิดแต่โครงการประชานิยม การสร้างภาพขายฝันก็เพียงเท่านั้น เมื่อมาพินิจพิเคราะห์ดูแล้ว ก็ไม่ต่างจากอาหารในจานชามเบญจรงค์ แต่หารสชาติดีไม่ได้เลย ครั้นเมื่อข้าพเจ้าและบรรดาสหายร่วมอุดมการณ์ออกมาเรียกร้องชี้แจงข้อเท็จจริง แสดงสิทธิและเสียงตามรัฐธรรมนูญ ที่ฝ่ายอำนาจเผด็จการร่างกันขึ้นมาเอง ก็ต่างถูกกระบวนการอยุติธรรมออกมาจัดการโดยทุกคนไป ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กอายุ 14 ซึ่งเห็นแล้วก็เป็นที่น่าขันยิ่งนัก โดยตัวข้าพเจ้าเอง ก็ไม่คิดว่ากระบวนการยุติธรรม จะมาเล่นงานข้าพเจ้าเข้าสักวันหนึ่ง ตั้งแต่ประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง ศาลจังหวัดธัญบุรี ผู้พิพากษาผู้พิจารณามาฝากขังตัวข้าพเจ้าเมื่อวันที่ 17 มีนา 2564 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีชยุทธมารยาท ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอธัญบุรี พนักงานสอบสวนตำรวจอำเภอธัญบุรี ที่คงวางแผนไตร่ตรองกันมาอย่างดี ถึงได้จับข้าพเจ้ามากักขัง ล่วงเข้าวันนี้ก็ครบ 39 วันแล้ว ในภายในเรือนจำอำเภอธัญบุรี และข้าพเจ้า ก็จะเฝ้าดูน้ำหน้าขบวนการอยุติธรรมในชาติไทยต่อไป ว่าจะทำอย่างไรต่อตัวข้าพเจ้าและพวกพ้อง มาบัดนี้ แม้ว่าตัวข้าพเจ้าจะถูกจองจำภายใต้อำนาจอยุติธรรมก็ตาม แต่ตัวข้าพเจ้าก็จะดำรงตนไว้ทั้งธรรม คือความถูกต้องและความจริงอันสูงสุด เพราะฝ่ายอำนาจเผด็จการกล่าวว่า ตัวข้าพเจ้าและบรรดาสหายร่วมอุดมการณ์ เป็นนักโทษ ข้าพเจ้าก็จะสวมเสื้อผ้านักโทษตามที่นักโทษควรจะสวมใส่ และจะอดอาหารเพื่อประหยัดงบประมาณกระทรวงยุติธรรม ด้วยหวังว่ารัฐบาลและกระทรวงยุติธรรม จะได้นำเงินอันน้อยนิด พาตัวข้าพเจ้าไปพัฒนากระบวนการทางความคิดและจริยธรรม ของเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ให้มีความยุติธรรมภายในชาติขึ้นมาบ้างไม่มากก็น้อย และจะดื่มนมเพียงวันละ1 กล่อง ก็น่าจะเพียงพอต่อการเป็นนักโทษของข้าพเจ้าแล้ว หากข้าพเจ้าสิ้นลมไปเสียก่อน ข้าพเจ้าหวังว่าครอบครัว คนที่ข้าพเจ้ารัก บรรดาผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทุกๆท่าน พี่น้องนปช.และราษฎรทุกๆคน จะยืนเคียงข้างข้าพเจ้า ในการต่อสู้ของข้าพเจ้า ตราบสิ้นลมหายใจ หรือจนกว่าจะได้รับอิสรภาพ ลงชื่อ ฟ้า วีระธรรมจารี ขอบคุณครับ ท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับโชว์3 นิ้วด้วยแขนข้างซ้าย หันหน้าเข้าหาศาลฎีกา แล้วเปล่งเสียงดังพร้อมๆกันว่า ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว3 ครั้งหลังจากได้สัญญาจากผมนะครับ อย่าลืมนะครับปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว 1 2 3
ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว
ปล่อยผู้
คืนสิทธิการประกันตัว ปล่อยผู้บริสุทธิ์คืนสิทธิการประกันตัว
ขอบคุณมากครับผม
ปล่อยพวกเรา ปล่อยพวกเรา
พรุ่งนี้สะดวกก็เชิญมาร่วมยืนหยุดขังกันใหม่นะครับ
มาค่ะ
ในเวลาเดิม และขอความร่วมมือทุกท่านนะครับในการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ทางเจ้าหน้าที่ได้มาแนะนำนะครับว่าการไม่ใส่ หน้ากากอนามัยในขณะทำกิจกรรมอาจจะถูกแอบถ่ายรูป และหาเหตุในการยุติกิจกรรมของเราได้ เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องนะครับที่จะร่วมยืนหยัดต่อสู้ เพื่ออิสรภาพของเพื่อนๆเราที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ให้ขอความร่วมมือให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งในการร่วมกิจกรรมด้วยครับขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกมาทุกวันนั่นแหละมาจนกว่า ท่านศาลจะเห็นพิจารณาเห็นสงสารลูกๆหลานๆ ปล่อยลูกหลานเราออกมาก็จะไม่มายืนตอนนี้ตราบใดที่ว่าท่านศาลยังไม่พิจารณาปล่อยลูกหลานเราเราก็จะต้องมายืนเรียกร้องความถูกต้องเรียกร้องให้ลูกหลานเราได้ออกมา สงสารหัวอกผู้เป็นแม่ของน้องลุงน้องไผ่ แล้วก็น้องไม้ทุกๆคนอยากให้เขาได้ออกมาในเร็วๆวันนี้ เป็นกำลังใจให้ลูกหลานที่อยู่ในเรือนจำนะลูกนะ ขอให้ได้รับอิสรภาพออกมาไวๆนะพี่ป้าน้าอาที่อยู่นอกและเพื่อนๆรอลูกหลานอยู่ รอวันจะได้พบกันใหม่นะลูกหลานนะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับเสียงบางทีก็ขาดขาดหายหายนะครับกราบขออภัยด้วยก็คงไม่สรุปอะไรมาก อย่างที่คุณพันศักดิ์ศรีเทพสื่อสารมานะครับเป็นถ้อยคำของคุณฟ้า จากเรือนจำอดข้าวประท้วงวันแรกก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งของช่อง YouTube ด้วยนะครับ